สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชงชาดำนะคะ ชาดำที่เราใช้อยู่นะคะ จะใช้สองตัวผสมกัน แล้วก็จะเป็นชา ตามือแล้วก็ชามะกอนะคะ จะมาผสมกันนะคะ ที่ตักใส่เมื่อกี้นะคะ ที่เราผสมผสมผสมกันแล้วนะ ตักใส่ประมาณ ห้าช้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำไปประมาณสามแก้วเนาะ แล้วก็คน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 นะคะ คนนะคะ คนหรือว่าแช่ทิ้งไว้ประมาณแบบว่า ชักอย่างนี้แล้วก็แช่ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสัก ไม่เกินห้านาทีนะคะ ไม่เกินห้านาทีนะ เห็นปะ เสร็จแล้วเราก็ทำการบีบออกนะคะ มันจะได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็แบบน้ำข้นๆนะคะ น้ำของชาดำนะคะ นี่อย่างนี้เลย อันนี้คือชงสามขวดนะ แต่เกลือนิดนึงนะคะ การักของร้านเราก็คือแต่กวนแต่เกลือนิดนึงเนาะ ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หกช้อนนะคะ เท่ากับสามแก้ว หรือว่าสามขวดนะคะ หกช้อนนะจ๊ะ แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็จะ คนคนคนให้เท่ากัน เสร็จแล้วก็จะเทใส่ขวดนะคะ ใส่ขวดนะ ร้อนมากเลยแม่ มือไม่ไหว เออ เออ มือไม่ไหวจริง นะจ๊ะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะทำกินหรือทำขายสามารถทำได้นะ ขออภัยในความที่ถุงชงมันดำนะคะ คือมันผ่านการใช้งานออกรบมาเยอะเนาะ เห็นปะ เสร็จแล้วก็จะได้สามขวดประมาณนี้เลยนะคะ สามขวดประมาณนี้เลยนะ อืม ปิดฝาจ้า ทำการปิดฝาไปที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่เลย ก็จะได้ชาดำเย็นหวานๆอร่อยๆนะจ๊ะ